อันนี้จะเป็นร้านใน Shopee นะครับผม ส่งจากอินโดนีเซียนะครับผม สั่งใน Shopee ได้เลย เพราะว่าเหมือนเมืองไทยจะไม่มีขายเลยนะครับอ่าสปอยเลอร์Nolan หกสิบห้า นะครับผม ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เหมือนจะเหลือของไม่เยอะแล้วนะครับผม ก็สั่งก็รอของประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมไม่ได้รู้จักร้านเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมก็ลองหาข้อมูลดูก็เจอร้านนี้ ใครสนใจก็รีบหน่อยนะครับผม